เอ่อ เดี๋ยวผมเข้าเรื่องก่อนนะเดี๋ยวเข้ารายการก่อนอ่าวันนี้วันนี้ไปด้วย
ครับผมครับ
นะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเข้ารายการก่อนครับ ตอนนี้เอ่อผมอยู่ที่วัดเวรุวันเวรุวัน
เวรุวัน ครับผม
ครับ ที่บ้านนากะเปอร์นะครับ
ตำบลเที่ยวเหลียง
ตำบลเชี่ยวเหลียง
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งตำบลเที่ยวเหลียง
อำเภอกะเปอร์
จังหวัดระนอง
จังหวัดระนองครับอ่าเพื่อที่จะมาดูมาดูแลครับ
โอเค เออ
มาเยี่ยมต้นโกโก้ครับ จากที่เคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับพี่ดุย
โอ้ ครับผม
แล้วก็ วัดเวรุวันนะครับ เชี่ยวเหลียงเนี่ย มาจากแยกถนนเพชรเกษมกะเปอร์เนี่ย
มันเป็นเป็นสำนักนะไม่ได้เป็นวัด
อ่าสำนักเอาเป็นใช่ใช่เพราะไม่มีโบสถ์อ่าเป็นสำนักสงฆ์นะครับสำนักสงฆ์วัดเวรุวัน
ครับผม ครับ
อ่า
สำนักของเวรุวัน
ทาง ทางเข้าก็มาจาก เพชรเกษมกะเปอร์นะครับ เข้ามาถึงจุดนี้นะครับแปดกิโลเมตร
แปดกิโลเมตรโดยประมาณ
ครับโดยประมาณนะครับแปดกิโลเมตรก็เป็นต้นโกโก้ต้นหนึ่งครับที่ผมได้มาเจอนะครับ
อ่าโดยประมาณ
แล้วก็ตอนนั้นมาเนี่ยยังเป็นป่ารกเลย แต่ตอนนี้เนี่ยวันนี้สำนักสงฆ์สะอาดสะอ้านขึ้น เพราะว่ามีพี่ดุย
ครับครับ ครับ
มาคอยดูแลครับอ่าแล้วผมก็มาเยี่ยมต้นโกโก้ครับพี่ดุย
ครับ ผมกวาดทุกวันเลย
กว่าทุกวันนะ
กวาดทุกวันนะวันละกองสองกองเผาทุกวัน
ครับ แล้วก็เอาปุ๋ยเมื่อกี้แวะซื้อ
นี่แหละ
แวะซื้อปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับ นี่เขาแบ่งขายถุงละสิบห้าบาทจากอ่าครับ
รู้ เนอะ โอ้อย่างนั้นเลยดี
เอามาฝากโกโก้
อ่าโอเคเลย
เออผม ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะ
แล้วก็ค่อยมาเป็นลูกโกโก้นะผมจะเก็บไว้ให้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ วันหนึ่งก็ไม่คิดเหมือนกันครับ ว่าจะต้องเป็นคนที่ต้องไปไหนมาไหน ต้องแวะ ซื้อของฝากมาฝากต้นโกโก้ <laughs> เพราะว่าผมทำโกโก้ครับพี่ดุย
ครับ
และนี่ต้นนี้นะครับ เป็นต้นในสำนักสงฆ์วัดเวรุวันนะครับ ซึ่งประวัติเนี่ยผมก็ได้
หลายปีแล้วนะแต่ผมจำไม่ได้
อ่าหลายปีแล้ว ครับ จากที่ผมถามคร่าวๆเนาะถามว่า
คิดดูว่าลูกชายผมไม่มีทีจนลูกชายผมเป็นหนุ่มแล้วอะ
ลูกชายพี่ดุยตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
คัดเลือกทหารปีนี้
อ่าตั้งแต่
คุณชวน
น้องตั้งแต่น้องชวนยังไม่ยังไม่เกิด
อืมมีแล้ว
นะครับ นี่ฮะดูดูดูสภาพคร่าวๆของต้นนี้ตอนนี้ก็มีดอก
ครับ
นี่ฮะผมจะโอบให้ดูนะครับอ่า
สวยนะ อ่า
นะครับสองกิ่งซึ่งถือว่าใหญ่นะครับ
อืม
ผมก็เชื่อนะจากที่ผมดูด้วยตาแล้วก็จากประสบการณ์ผมพี่ดุย
ตั้งแต่น้องชวนยังไม่เกิดน้องชวนจะ
อ่า
คัดเลือกทหารปีนี้แล้ว
ประสบการณ์ผมที่ไปดูต้นโกโก้ที่เห็นต้นโกโก้อายุสามสิบห้าหรือต้นโกโก้สี่สิบปีมาเนี่ยครับอันเนี้ยก็ถือว่าใหญ่โตแน่นอนซึ่งมองด้วยสายตาคร่าวๆเนี่ย ผมว่าเกินสามสิบปีนะครับเกินสามสิบปีแน่นอน
เกิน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 
ครับวันนี้ก็เลยเอาถุงมาให้ครับ
ผมจำไม่ได้นะน้องนะว่าอายุมันเท่าไหร่นะแต่ว่ามันมีมานานแล้ว
ครับ ครับ แต่ประวัติ
ตั้งแต่ลูกผมไม่เกิด
พี่ดุยบอกว่าใครเป็นคนปลูกไว้นะครับ
หลวงปู่จวบครับผม
หลวงปู่จวบ
ครับ
นะครับท่านก็เป็นพระที่มาบุกเบิกสำนักสงฆ์นี้เลยไหม
ครับแกเป็นคนสร้างเองที่ที่ของแกนะ
อ๋อ ครับ
เขาซื้อแกไม่ขายเขามาซื้อเขามาซื้ออะไร
อ๋ อ
เจ็ดแปดแสน
ครับ
ไม่ขาย
ไม่ขาย โอ้เจ็ดแปด
ผมจะสร้างทำหนักช่องจังหวะ
อ๋อเจ็ดแปดแสนสมัยก่อน
ที่ที่มันน้อยมันมันไม่ได้ยี่สิบไร่
ที่มันน้อยใช่ไหมครับ ครับ
เลยมันไม่เป็นวัดเธอ
อ๋อก็เลยไม่ได้
ถ้าถ้าได้ยี่สิบไร่ก็โอเคนะ
ครับ
นี่ผมไม่มีตังค์นี่เธอโทรศัพท์เธอเชื่อมอินเทอร์เน็ตไหมอะ
ครับ
เชื่อมเหรอ
เชื่อมครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องเรานอกรอบ
เออได้ได้ได้
อย่างนี้พี่ดุยแล้วตอนนี้พระอาจารย์พระอาจารย์ประเสริฐ ท่าน
สามเดือนแล้วไม่ได้เห็นเลยผมนี่นอนร้องไห้ทุกคืน
สามเดือนนะครับ ท่านจาริกไปที่อื่น <laughs> คิดถึงพระอาจารย์
คิดถึงท่าน
ใช่ เพราะว่าเมื่อเมื่อเมื่อหลายเดือนก่อนผมมาก็ไม่เจอ
อืม
ครับก็เลย ก็เลยมานะครับมี
คือคือเป็นญาติพี่น้องด้วย
ครับ
กระเถิดนู้นที่อยู่ภูเก็ตก็ก็ดีกัน
อ่า
เออ บิณฑบาตมาเอามื้อเดียวที่เหลืออยู่มาไปแล้ว
อ๋อครับนะพระก็เป็นผู้ให้อยู่แล้วนะพี่เนาะ
ครับเป็นผู้ให้
อ่า พี่ดุยครับเดี๋ยวเราอ่าให้ผมจะให้ปุ๋ยช่วยๆกันครับแบ่งปุ๋ยฝากโกโก้
โอเค
แล้วก็ตอนนี้ที่สำนักสงฆ์พี่ดุยเป็นคนดูแลอยู่เดี๋ยวผมว่าจะเดี๋ยวผมผมฝากพี่ดุยด้วยเนี่ยผมมีน้ำใจให้พี่ดุยเล็กน้อย
โอเคโอเคโอเคครับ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 
นะพี่ดุยนะ อ่าเผื่อให้พี่ดุยดูแลให้พี่ดุยดูดูดูต้นดูแลต้นโกโก้ให้ผมให้กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะใส่ปุ๋ยให้นะ
อย่าให้นี่เป็นน้ำใจเล็กน้อยพี่ดุย
มันมากไปไหมเนาะ
ไม่เป็นไรครับเพราะพี่ดุยดูแลนะครับ
นะ สาธุ
ไว้มีกับข้าวกินครับแล้วก็เนี่ยที่จะฝากดูแลเรื่องนี้ครับอย่าให้ใครมาตัดมาโค่นนะพี่นะ
ครับ ไม่ให้ตัด
อ่า
ถ้าผมอยู่ไม่ให้ตัด
แต่แต่อนุญาตครับถ้าใครมาขอลูกไปทำพันธุ์
เอาไปเลย
เอาไปเลย
เออเอาไปเลยเอาไปเลย
นะครับใครที่อยู่ใกล้พื้นที่นี้นะครับอยากจะปลูกโกโก้ต้นพันธุ์ต้นนี้นะครับผมมั่นใจว่าเป็นต้นแม่พันธุ์ที่ดีได้แล้ว
ครับครับ
นะครับแล้วก็มีลูกแต่ว่าตอนนี้ยังขาด ฤดูติดแล้งด้วย
ลูกชายผมอยู่นะ
ครับ
เขามากินทุกทุก ประจำ
อ๋อตอนเด็กก็มาเก็บกินใช่ไหมครับ
<laughs> เก็บกิน
ใช่ลูกชายผมก็ชอบกินลูกสดพี่ดุยใช่ใช่ครับ
ชอบ ชอบ อร่อยนะน้องนะ
ฮะ
พูดถึงว่าอร่อย
นะครับ อ่า
แล้วไม่มีที่บ้านใคร
ครับ
มีต้นนี้ต้นเดียวไอ้นี่ต้นเดียวเดียวนี่
ใช่ใช่เพราะผมนี่ค้นหามาในจังหวัดระนองครับมีต้นอายุขนาดนี้เนี่ยไม่กี่ต้นในจังหวัดระนองผมเชื่อว่าตอนนี้นะณที่ผมเห็นกับตานะพี่ดุยยังไม่เกินสี่ต้นในจังหวัดระนอง
ครับ นะ โอ้
นะครับแล้วก็ฝากให้พี่ดุยด้วยแล้วก็ฝากบอกทุกคนด้วยถ้ามานี่นะครับเจอพี่ดุยนะครับพี่ดุยอยู่ดูแลวัดอยู่คนดูแลสำนักสงฆ์อยู่คนเดียว
ครับ
นะครับมีอะไรก็เอามาแบ่งปันพี่ดุยด้วยหรือจะซื้อปุ๋ยอินทรีย์นะครับมาฝากคุณโกโก้เขา
เออ ยิ่งดีครับ
แล้วมาเอาลูกของเขานะครับไปเพาะไปขยายพันธุ์ผมเชื่อว่าเขาดีใจครับ
ครับ
ที่เขาจะไปเติบโต
อืม
ในพื้นที่ต่างๆนะครับ
หวานเราเราต้องหวานให้เป็นนะปุ๋ยไม่ใช่ใส่ตรงตรงเดชนะ
ใช่ อ่าครับไหนลองใส่ผมดูครับอ่า
นี่ใส่ได้นี่
อ่าใช่ครับต้องใส่รอบใบเขา
นี่ เออใช่ไม่ใช่ใส่มั่ว
ถุงนี้หนึ่งกิโลครับผมกล่าวว่าให้เขากินก่อนหนึ่งกิโลนะได้รู้จักแต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์เราใส่มากไม่เป็นไรครับเพราะว่าไม่มีเคมีครับ
ๆหนึ่งกิโล ไม่เป็นไรนะ โอเคนะ
โกโก้เขาชอบอินทรีย์เดี๋ยวเราจะใส่
อืม
ให้เขาได้กินนะพี่ดุยนะ
อืม
สักสองกิโลครับแล้วก็ฝากพี่ดุยไว้อีกก็เราใส่รอบๆต้น นี่นะครับต้นโกโก้ที่อยู่ในสำนักสงฆ์วัดเวรุวันนะครับตำบลบ้านนานะครับ
โอ้จบเอ้ย
ไอ้ตำบลเชี่ยวเหลียงนะครับของกระเปอร์
โอ้จบเอ้ยผู้มีบุญมาแล้วปู่จบ
เอ่อ โอ้ขนลุกเลยครับ
ปู่จบเอ้ย
นะครับอย่าลืมนะใช้
มากก็มากไม่ไม่เป็นไรน้องนะ
ครับให้มากไม่เป็นไรครับ
อืมอย่าแต่ถึงคนเขา
คน ครับ คนอยู่ในพื้นที่นะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวโกโก้
อืม ผมอยู่นี่แหละ
สุกแล้วก็เอาไปเพาะเม็ดได้ซึ่งวิธีการเพาะเมล็ดครับดูใน
อืม
YouTube ผมนะครับก็มีบอกไปแล้วนะครับ
นี่แน่นอน เดี๋ยวมันน้องมากินลูกอ่ะ
นะครับ ใช่ครับเราสบายใจแล้วมีพี่ดุยดูแลนะครับ
ผมดูแลให้แล้ว
สบายสบายเลยครับ โอเคนะครับนะอย่างที่บอกไว้แล้วนะครับมาเอาไปทำพันธุ์ได้นะครับตรงนี้
ผมคิดถึงปู่หลวงปู่ทุกคืน
พี่ดุยบอกคิดถึงหลวงปู่ทุกคืน คุยแล้วซาบซึ้งนะเดี๋ยวผมอยากจะเล่าแบบ บางทีเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าผมรู้สึกผมสื่อได้ทางจิต
หลวงหลวงหลวงปู่แกก่อนกินเหล้านะแกเป็นคารวาสนะ
ครับ ตอนเป็นฆราวาสเป็นฆราวาสครับ
เออแกกินเหล้านะขวดนึงแกแกกินสองที
อ่า
ไม่มาก
ครับ
อ่า
น่าจะน่าจะหลวงปู่พอฟังแล้วขนลุกเลยพี่เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าผู้มีบุญมาแล้วคือผมรู้สึกว่าผมได้
ผู้มีบุญมาแล้วปู่จบเอ้ย
นั่นนะครับ ผมแหมมัน
ทางที่หน่อยพี่จะถือข้าวสาร
ตื่นตัน ครับ
ทางถือเหล้าผมมี
ครับ
ผมก็กินเหล้าเมื่อแหละ
ครับ
รู้ทิศปู่จวบ
อ่า นี่นะครับเป็นมันเป็นอนุสรณ์นะครับ ถ้าถ้าเราสร้างอะไรไว้เราปลูกอะไรไว้ก็ทำให้คนคิดถึงเนี่ยเราคิดถึงหลวงปู่จวบใช่ไหมครับ
ครับ
พี่ดุยคิดถึงหลวงปู่จวบนี่คืออนุสรณ์ครับ
นี่ทานโปรต่างเพศเนี่ย
ครับที่เป็นสิ่งที่คงไว้เพราะงั้นวันนี้การปลูกต้นไม้ของเรามันไม่ใช่แค่แค่รายได้ครับมันเป็นอนุสรณ์นะครับอย่างที่ผมบอกผมเคยพูดนะพี่ดุย
ครับ
ผมบอกว่า
ท่านท่านปลูกไว้หลายต้นนู่น
ครับครับผมไปเดินดูข้างหลังก็ไม่มีแล้วนะพี่พอผมสำรวจแถวๆนี้หมดแล้วนะครับไม่มี
ไม่มีไม่มีหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปีหน้าน้องมามาเรื่อยๆนะ
ครับ
มันมีนี่นี่นี่มาปลิงตัวนี้หวานหวาน
โอ้ครับ
มายงมายงมายงเนี่ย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 
ครับ
เดี๋ยวมาจ้ะ
ครับ
พี่จะถอยให้กิน
ครับ ใช่ครับก็ เดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะครับผมก็อยากแบ่งปันนะครับไหนๆก็เป็นของพระหลวงปู่จวบท่านปลูกไปแล้วนะครับก็อยากเล่าให้ฟังว่าชีวิตหนึ่งของเราครับเราทุกคนก็จะต้องเนี่ยครับจากไปให้ใครคิดถึงนะครับเพราะฉะนั้นการเสียชีวิตนะครับของเราเนี่ยก็ต้องเสียชีวิตทุกคนนะพี่นะต้องตายทุกคนแต่ว่าใครครับ
ครับ ใช่แม้แต่ในหลวงยังไม่อยู่
ใช่แต่ว่าใครครับเลือกที่จะตายเป็นอุทาหรณ์
ครับ
หรือจะตายเป็นอนุสรณ์
อืม
ไว้ให้คนรุ่นหลังคิดถึงครับวันนี้ทำให้ผมรู้สึกคิดถึงและก็ซาบซึ้งนะครับที่หลวงปู่จวบได้ปลูกต้นโกโก้ไว้ในพื้นที่ของบ้านนากระเปอระนองนะครับ
ผม พี่ไม่เคยคิดว่าหลวงปู่จวบตายนะคิดว่าหลวงปู่จวบยังอยู่
ครับ ครับ
พี่กวาดขยะทุกวันเลยวันละสองกองสามกองเผา
ครับ ครับ
คิดว่าท่านยังอยู่
ฮะ
ยังอยู่กับท่าน ผมไปไหนนะผมไม่เคยมี ไม่มีอะไรอุปสรรคอะไร
ครับ
ไปไหนก็ข้าวเขาก็ให้มาแล้ว
ครับ
ข้าวกับข้าวเขาให้มา ไม่ต้องเทียบเทียบดิ้นรนหา เขาให้มา